โจ๊กเกอร์ช่วยแบทแมนปกปิดตัวตนที่แท้จริง ไม่มีใครที่จะแย่งแบทแมนไปจากเขาได้ โจ๊กเกอร์ร่วมมือกับแบทแมนหาตัววายร้าย ผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่าอสุรกายไล่ฆ่าคน ฮาร์ลีควินเองก็ถูกจับตัวไป แต่สาเหตุจริงๆที่ทำให้โจ๊กเกอร์เป็นรอง ไม่ใช่แค่ฮาร์ลีที่ถูกลักพาตัว แต่เป็นเพราะวายร้ายปริศนาคนนี้ เธอมีความจริงของแบทแมนซ่อนไว้ หากโจ๊กเกอร์ทำตามที่บอก เธอจะมอบความลับว่าแบทแมนตัวจริงคือใคร เพื่อปกป้องความจริงนี้ โจ๊กเกอร์เลยต้องขอให้แบทแมนช่วยเล่นเกมตามแผน และปิดบังแบทแมนกับเป้าหมายที่แท้จริงของเขา เป็นคู่หูช่วยกันต่อสู้ สุดท้ายโจ๊กเกอร์ก็ได้สิ่งที่เขาต้องการ กล่องที่บรรจุความลับของแบทแมน เอกสารที่พิสูจน์ความจริงทำให้แบทแมนถึงกับเลิ่กลั่กอยู่พักหนึ่ง ทำใจว่าตัวตนต้องถูกเปิดเผยแน่ๆ หากแต่ว่าโจ๊กเกอร์ไม่ลังเลเลือกที่จะทำลายหลักฐานทุกอย่าง ไม่มีใครที่จะรู้ตัวจริงของแบทแมน แม้แต่เขาก็ตาม มันจะสนุกอะไรถ้าเขารู้ตัวจริงแบทแมน และหากใครหน้าไหนที่จะมาเปิดเผยความลับนี้ เขาจะฆ่ามันทิ้ง